ดีป้าแถลงผลสำเร็จโครงการ Coding Thailand สองพันยี่สิบห้า AI-Driven Future วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรุงเทพมหานคร ดีป้าเผยผลสำเร็จโครงการ Coding Thailand สองพันยี่สิบห้า AI-Driven Future หลังได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากสถานศึกษาครูและนักเรียนจากทั่วประเทศ รวมกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน สมัครเข้าร่วมยกระดับทักษะดิจิทัล ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ก่อนผ่านการคัดเลือกเข้าสู่เวิร์กช็อปเข้มข้นกว่า สามพันสองร้อย คน พร้อมเปิดโอกาสให้ครูนักเรียนนำทักษะความรู้มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาแนวคิดนวัตกรรม และต่อยอดสู่เวทีการแข่งขันระดับภูมิภาค และระดับประเทศ ส่งผลให้เกิดผลงานนวัตกรรมผ่านโครงการมากกว่า สี่ร้อย ผลงานค่ะ
ก็ขอบพระคุณนะคะ ก็ขออนุญาตเรียนว่าปีนี้เนี่ย Coding Thailand ของเราประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ซึ่งโครงการนี้จริงๆ เราทำมาประมาณ เจ็ดแปด ปีละ ตั้งแต่เริ่มตั้งองค์กรนะคะ ก็เริ่มทำตั้งแต่เล็กนิดนึง แล้วก็ขยายขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ในปีนี้เราทำเรื่อง Coding เอ ไอ นะคะ ซึ่งก็เรียกว่าประสบความสำเร็จกว่าปีที่ผ่านๆมาเยอะมาก มีทีมที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาสมัครนะคะ สามพันทีมเด็กประมาณ หมื่นสองพัน คน แล้วก็มีการคัดจาก สามพัน เหลือ แปดร้อย จาก แปดร้อย เหลือ สี่ร้อย แล้วก็เป็นเหลือวันรอบนี้ค่ะวันนี้คือ สองร้อย แล้วก็ได้รางวัลเนี่ยเก้าสิบทุนค่ะ ก็ รวมทั้งหมดรางวัลคือประมาณสักสิบสิบแปด
สิบแปดล้าน
ล้านบาท แล้วก็เราคิดว่าปีหน้าเนี่ยเราก็จะขยาย scope scale ให้มันใหญ่กว่านี้อีกอะค่ะก็เชิญชวนน้องๆทุกคนปีหน้าสนใจมาอยู่ด้วยกันค่ะค่ะ ก็ต้องต้องไปดูนะคะผลงานเนี่ยต้องบอกว่าเด็กรุ่นใหม่พวกนี้เนี่ย เก่งเก่งแบบ crazy อะค่ะ อย่างปีที่แล้วปีก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราพาเด็กที่ได้ที่หนึ่งของโครงการนี้ไปเป็นเด็กจากโรงเรียนเศรษฐเสถียรเนาะได้ไปได้รางวัลที่เกาหลีได้ก็คือถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก คือเด็กไทยไม่แพ้ใคร แล้วปีนี้เราก็กะว่าจะนำเด็กที่ได้ที่หนึ่ง best of the best เนี่ยค่ะ ไปไต้หวันไปแข่งที่นั่น ก็เราก็คุยกันในทีมว่าทีมนี้เก่งแค่ไหนมีสิทธิ์ไหมก็ ทางทีมงานเขาบอกว่าขึ้นชกได้ค่ะ ขึ้นชกระดับโลกได้
ในแง่ของความร่วมมือของพันธมิตรนะครับถือว่าค่อยๆขยายวงขึ้นมาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยเวลาดีป้าเราทำงานเนี่ยเราเป็นสำนักงานที่ส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ดิจิทัลเราเน้นความร่วมมือนะครับของทั้งโรงเรียนเองทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ปีนี้เนี่ยเราต่อยอดเรื่องของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ที่อยู่ตามหัวเมืองต่างจังหวัดนะครับเราก็มาร่วมกันนะครับทำให้การขยายตัวของเครือข่ายโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญเนี่ยครับองค์ความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็น digital skill ซึ่งถือว่าเป็น hard skill นะครับ รวมไปถึงเรื่องของ soft skill ทักษะในการที่จะติดต่อกันทำงานการสื่อสารกันนะครับทำงานร่วมกันเป็นสิ่งที่สำคัญมากควบคู่กันไปทักษะต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญรวมไปถึงด้วยคุณครูนะครับเครือข่ายเนี่ยตรงนี้ก็มีการขยายผลไปได้ดีมากนะครับ แล้วก็ลุ้นครับว่าปีหน้าเนี่ยในการแข่งขันของ Coding Thailand ปี สองพันยี่สิบหก นะครับเราคาดหวังนะครับว่าจะมีทีมที่มากขึ้นปีนี้เนี่ยใน สาม สัปดาห์เราได้ทีมมากว่า สามพัน กว่าทีมนะครับลุ้นไปด้วยกันครับว่าปีหน้าเนี่ยโจทย์ยังอยู่ภายใต้ธีมของเรื่องของ Coding กับ เอ ไอ แต่จะลึกขึ้นนะครับแล้วก็มีความเชื่อมโยงกับบริบทในเชิงเศรษฐกิจและสังคมเพื่อนำไปใช้ได้มากขึ้นครับในต้องต้องอย่างอย่างที่เรียนนะครับว่ากิจกรรมของ Coding เอ ไอ ของเราเนี่ยนะครับเราเป็นการทักษะเรื่องของ Innovation นวัตกรรมความเป็นดิจิทัลนะครับแล้วก็สิ่งประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยอย่างที่เราได้มีการสอนนะครับเราเรื่อง เอ ไอ เนี่ยมันไม่ว่าเรื่องของ ไอ โอ ที เอ ไอ เอ ไอ โอ ที นะครับรวมไปถึงเรื่องของ Edge นะครับสิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเป็นองค์ความรู้ที่พื้นฐานที่น้องๆจะปรับองค์ความรู้ต่างๆ เหล่านี้เพื่อเตรียมพร้อมไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยได้อย่างดีมากๆครับ
ก็คือ เอ ไอ เนี่ยก็คือต่อไปนี้เนี่ยถ้าใครไม่รู้ เอ ไอ ในในว่าในในแง่ของว่าเป็นผู้ใช้หรือว่าเป็นผู้ผลิตเป็นเป็น creator นะคะก็ถ้ายุคต่อไปใครไม่รู้ เอ ไอ ก็คงจะคล้ายๆเป็นไดโนเสาร์ไปก็จะอยู่ในโลกนี้ยากขึ้นอย่างคนทุกคนก็จะต้องรู้ เอ ไอ ในระดับของตัวเองอย่างของเราเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มนะคะแต่ว่าถ้าโครงการนี้เราเน้นโครงการเราเน้น coding คือเป็นเรื่องของ
เศรษฐกิจแล้วก็สังคม เศรษฐกิจ
technical skill แล้วก็ soft skill ในการทำกิจกรรมต่างๆ
ได้ครับ ก็ใน เอ ไอ ของเรานะครับดีป้าเราเหมือนเป็น facilitator นะครับ องค์ความรู้ของเราได้เนี่ยจะต้องนำไปใช้ได้จริงด้วยตามโจทย์ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์เราก็มีโจทย์ด้านเศรษฐกิจและก็โจทย์ด้านสังคม ซึ่งผลงานในปีนี้เนี่ย ค่อนข้างครึ่งๆเลยนะครับผลงานของน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคม แล้วก็การนำต่อไปประยุกต์ใช้เนี่ยผมว่าหลาย ๆ ทีมเนี่ยมันสามารถที่จะมีความเชื่อมโยง แล้วก็ทำเป็นผลงานชิ้นรวมที่มี การบูรณาการการทำงานร่วมกันได้อย่างดีเลยครับ ผมว่าการดำเนินการของเรานะครับ มันค่อยๆ ขยายวงขึ้นนะครับ เหมือนเป็น snowball effect นะครับ ไม่ว่าจะวงของคุณครูเอง วงของนักเรียนนักศึกษาศิษย์เก่านะครับ ที่มาแข่งในปีนี้ก็ไปบอกไป train ต่อน้องๆ ในปีหน้านะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันสะท้อนออกมาด้วยเอ่อเอ่อ network เครือข่ายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อ โรงเรียนเอง ภาครัฐ ภาคเอกชนนะครับ รวมไปถึงสตาร์ทอัพที่อยู่ในเรื่องของ education นะครับ สิ่งต่างๆ เหล่านี้ครับมาเสริมรวมกันรวมไปถึงวงของมหาวิทยาลัยด้วย จะเห็นว่านักเรียนคุณครูนะครับ มหาวิทยาลัยรวมในอนาคตเนี่ยเราก็ดีป้าเราก็มีโครงการที่เรียกว่า Digital Skill Roadmap นะครับ องค์ต่างๆความรู้เหล่านี้มันจะสอดประสานเชื่อมโยง ตอนนี้มันเป็นเรื่องของการที่มาแข่งขัน competition กันนะครับ แต่ว่าการต่อยอดองค์ความรู้ภายใต้โจทย์ของ Digital Skill Roadmap เนี่ยครับมันจะต่อไปสู่เรื่องของการทำเรื่องของ Job Matching ในอนาคตครับ Thailand แล้วก็เว็บดีป้าเลย
ขอให้ติดตามทาง Facebook ของ ดีป้า นะคะหรือว่าก็ที่ถ้าเป็นเว็บไซต์ก็ ดีป้า ดอท โอ อาร์ ดอท ที แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเปิดเมื่อไหร่คะดรเชฟ
Quarter แรกของปีหน้าเลยครับ
ค่ะ เริ่มต้นปีหน้าค่ะ ก็จริงๆก็คืออยากให้เข้ามาเยอะๆ เพราะว่ามาปีแรกอาจจะยังไม่ชนะนะคะ แต่ก็อยู่ด้วยกันนานๆ ก็พัฒนาจากชมเชยไปถึงทองแดง ไปถึงเหรียญเงิน ไปถึงเหรียญทอง แล้วสุดท้ายก็ไปแข่งในระดับโลกได้ค่ะ